สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับลาล่าอีกแล้วนะคะ เริ่มคลิปกันด้วยเสียงจังหวะแปลกนิดนึงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ ตรงนี้เนี่ยลาล่าจะพาเพื่อนๆนะคะ มาโฟลว์รับแสงอาทิตย์ยามเช้ากัน จริงๆมันสายแล้วล่ะ ตัวจะไหม้อยู่แล้วเนี่ย ก่อนฝึกทุกครั้งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมายืนที่หัวแมทนะคะ เวลาฝึกเท้าชิดนะคะ คนไหนยืนแล้วรู้สึกว่าทรงตัวไม่ได้ก็ขยับเท้าออกมานิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เฟิร์มหน้าท้องนะคะ ให้หลังตรงไว้ค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นด้านบนนะคะ หายใจออกนะคะ เอนตัวไปทางด้านขวาค่ะ ใช้หน้าท้องเฟิร์มไว้นะคะ หายใจเข้าแล้วกลับตรงกลางนะคะ หายใจออกนะคะ เอนตัวมาทางด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกนะคะ งอศอกลงมาให้ตั้งฉากนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้นเอนไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ ยังเฟิร์มหน้าท้องไว้อยู่นะคะ ใช้ต้นขาดันตัวมาด้านหน้าด้วยเนาะ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกนะคะ วาดแขนลงมาค่ะ อ้าว งอเข่าเลยนะคะ กดหน้าหาเข่า หายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งหลังตรง หายใจออกกดห้าหาเข่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แตะหน้าแข้งเหยียดหลังตรงเขม่าท้องไว้ด้วยนะคะ กดหน้าหาเข่าค่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ งอเข่าไว้ก่อนนะคะ หายใจเข้าหลังตรงวาดแขนขึ้นไปค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเลย อ้าว หายใจออกนะคะ วาดแขนลงมาพนมมือที่กลางอก ต่อเลยนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ จะล็อกมือกันไว้ก็ได้ หรือจะเกี่ยวแต่หัวแม่โป้งก็ได้นะคะ แบบที่สองลาล่าทำแบบล็อกมือนะคะ แล้วก็เหลือแต่นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง แล้วเอนตัวไปด้านขวานะคะ ให้มีความรู้สึกว่าลำตัวด้านซ้ายเนี่ยถูกยืดนิดหนึ่ง หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกค่ะ งอข้อศอกนะคะ ตั้งฉากไว้ทีนี้ เงยหน้าขึ้นนะคะ เล็กน้อย ท่านี้คือชื่อว่าแคคตัสนะคะ แล้วก็มือพนมกลับตรงกลางนะคะ กดหน้าหาเข่าเลย เพื่อนๆจะงอเข่าก็ได้นะคะ ออปชันนะคะ หรือคนไหนถนัดเหยียดขาก็เหยียดไปนะคะ ไม่ใช่ขาลาล่าขาของคุณ คุณเลือกเองเนาะ แตะหน้าแข้งหลังตรงค่ะ อ้าว หายใจออกนะคะ มือกดพื้นกดหน้าหาเข่างอเข่าแบบนี้นะคะ หายใจเข้าหลังตรง เขม่าท้องไว้นะคะ จะงอหัวเข่าเล็กๆนะคะ ก็ได้นะคะ หายใจออกกดหน้าหาเข่าค่ะ เขม่าท้องลงมาเยอะๆ เหยียดขาตรงหายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปค่ะ หายใจออกนะคะ ลดมือลงค่ะ มาพนมที่กลางอกนะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นไปค่ะ ตาจะมองขึ้นด้านบนเลยก็ได้นะคะ ลาล่าก็ล็อกมือไว้เหมือนเดิมนะคะ เหลือแต่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ แล้วเอียงตัวไปด้านขวา ให้มีความรู้สึกว่าข้างลำตัวเนี่ย โอ้ มันถูกยืดเลยค่ะ ให้มันดึงยืดไปถึงกำแพงเมืองจีนเลยนะคะ กลับตรงกลางหายใจเข้า เอียงตัวมาด้านซ้ายนะคะ ให้ทีเนี้ยให้ถูกดึงไปถึง อะไรดีอะคะ อิตาลีแล้วกันนะคะ ใกล้ดี กลับตรงกลางค่ะ งอศอกตั้งฉากนะคะ หายใจออกนะคะ เอนตัวไปด้านหลังเงยหน้าขึ้นนะคะ ให้มีความรู้สึกว่าหลังล่างเนี่ยมันถูกแอนลงไปเล็กๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ อ่า วาดแขนลงนะคะ กดหน้าหาเข่าค่ะ ยืดขาออกนะคะ แตะหน้าแข้งหลังตรงไว้ค่ะ มือกดพื้น กดหน้าหาเข่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าแตะหน้าแข้งหลังตรงค่ะ หายใจออกค่ะ กดหน้าหาเข่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ งอเข่าลงไปเยอะๆ เขม่าท้องเยอะๆนะคะ เหยียดขาออกนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปให้ลึกๆ หายใจออกค่ะ วาดแขนลงมานะคะ แล้วพนมมือขึ้นที่กลางอกแบบนี้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะ วาดแขนขึ้นไปค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ เขม่าท้องนะคะ กดตัวลงค่ะ กดหน้าหาเข่าลาล่ายังคงงอเข่าอยู่นะคะ เพราะช่วงเช้าตัวจะตึงมาก งอเอาไว้ก่อน แตะหน้าแข้งเหยียดหลังตรง มือกดพื้นถอยขาไปด้านหลังค่ะ วางเข่าลงมานะคะ เดี๋ยวเราขยับท่าให้ดีแล้วลดตัวลงนะคะ นอนคว่ำแบบนี้มือกดข้างๆอกนะคะ ปลายเท้าราบกว้างประมาณสะโพกค่ะ เงยหน้าขึ้นมาช้าๆค่ะ หายใจเข้านะคะ upward facing dog นะคะ ลาล่างงอศอกนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ งอศอกเล็กๆ หายใจออกนะคะ ลดตัวลง ช้าๆนะคะ ขยับมือนะคะ ประมาณข้างหูลาล่าเลย ลาล่าจิกมือเป็นรูปถ้วยแบบนี้ หายใจเข้าเหยียดแขนออกนะคะ เงยหน้าขึ้นเล็กๆนะคะ หายใจออกนะคะ ศอกจะกางออกเวลาลดตัวลงนะคะ แบบนี้ ลาล่าขยับมือขึ้นไปนะคะ อยู่ในระดับเดียวกับศีรษะเลย จิกมือเป็นรูปถ้วยหายใจเข้าค่ะ ยกศีรษะขึ้นมา หายใจออกค่ะ วางหน้าผากลงช้าๆ มือกดข้างหน้าอกนะคะ หายใจเข้าค่ะ upward facing dog ไม่ใช่ facing cat นะคะ เรา facing dog แล้วค่อยๆหันหน้าไปด้านขวานะคะ ช้าๆ หันกลับตรงกลางค่ะ หันหน้าไปด้านซ้ายนะคะ ช้าๆ หันกลับตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆถอยตัวนะคะ เป็นท่าเด็กหมอบนะคะ หรือ child pose นะคะ ลาล่าจะชอบวางปลายเท้าชิดแล้วเข่าเปิดแยกออก ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดไม่เป็นไรนะคะ เท้าชิดเข่าชิดก็ได้ คนไหนที่เปิดเข่าแยกออกแล้วสะโพกมันลอยขึ้นมาสูง ไปหาบล็อกมาลองที่หน้าผากได้เลยนะคะ พักหลังล่างพักหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าออกนะคะ ใช้ลมหายใจไปช่วยทำให้เราเนี่ย calm down ลงมาเงยหน้าขึ้นนะคะ ก่อนแล้วค่อยยกตัวขึ้นนะคะ ก็ขอใส่ sunglasses นะคะ หรือแว่นตากันแดดนิดนึง อันนี้มันภาษาอังกฤษวันละคำหรืออะไรเนี่ย อ่ะ กดพื้นนะคะ อยู่ในท่าแคทคาวค่ะ มือกว้างประมาณหัวไหล่ เข่ากว้างประมาณสะโพกนะคะ หายใจเข้าแอนอกเงยหน้าขึ้นค่ะ ข้อมือกับหัวไหล่เนี่ยอยู่ตรงกันเลยนะคะ หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังขึ้นให้สูงนะคะ ปล่อยศีรษะสบายๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนอกเงยหน้าขึ้นไหล่ห่างหูนะคะ เพื่อนๆ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ทำแล้วหลังสบายมาก ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหม แต่ว่าสำหรับลาล่าเนี่ยสบายมากเลยค่ะ แล้วเวลาปวดหลังหรือไม่สบายหลังจะทำท่านี้ตลอด นึกออกเมื่อไหร่ก็ทำค่ะ ทำได้ทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันพระวันหยุดนะคะตะเลิกก็ทำได้ค่ะ เขมวท้องโก่งหลังขึ้นมานะคะ ใช้มือกดพื้นนะคะ กระจายน้ำหนักที่มือให้ดีแล้วหมอบ เป็นท่าเด็กทุกครั้งที่ทำท่าแคทคาวแล้วให้หมอบ ยืดหลังท่านี้ด้วยนะคะ ยกเข่าขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็น downward facing dog เลยค่ะ งอเข่าขยับนะคะ อันนี้เป็น downward facing dog แรกของวันนี้เราก็ขยับเข่าซ้ายขวานะคะ มือกางออกให้ดีไหล่ห่างหูไว้เท้าชิดค่ะ หายใจเข้ายกขาด้านขวาขึ้นมา ก้าวเท้ามาด้านหน้าระหว่างมือนะคะ วางเข่าซ้ายนะคะ ปลายเท้าซ้ายวางราบลง ดันสะโพกมาด้านหน้าค่ะ ปรับสะโพกให้ดีนะคะ สะโพกบิดมาด้านหน้าเลยนะคะ เข่าตั้งฉากเป๊ะ โอ้โห ครูคนนี้เก่งมากเลยนะคะ ท่าเป๊ะมาก กางแขนออกไปนะคะ กว้าง ให้กว้างเลย สูงประมาณไหล่ หายใจเข้า หายใจออกเนี่ย บิดไปทางด้านขวานะคะ twist นะคะ เป็นการบิดลำตัว หายใจเข้ากลับตรงกลาง อยากมี เอล เอส ก็ twist บ่อยๆ อ้าว หายใจไปด้านซ้ายแล้วทีนี้ มือให้สูงระดับไหล่เลยนะคะ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกมือกดพื้น จิกเท้าซ้ายนะคะ ถอยขาขวากลับไปเป็น downward facing dog เลยค่ะ ปล่อยไหล่สบายๆนะคะ ให้ละหางหูไว้นะคะ ท่านี้ แล้วก็ปล่อยศีรษะสบายๆด้วย ขยับเท้าเข้ามาชิดกันเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้ายกขาด้านซ้ายขึ้นมานะคะ เวลายกขาไม่ต้องเปิดสะโพกนะคะ ยกสูงได้เท่าไหนแค่นั้นพอนะคะ สะโพกไม่บิดนะ ก้าวมาด้านหน้าแล้ววางเข่าขวาลงนะคะ มือจับที่เอวนะคะ คอยปรับสะโพกให้ส่งไปด้านหน้า เข่าซ้ายตั้งฉาก ปลายเท้าขวาราบ กางแขนออกค่ะ หายใจก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ เราบิดตัวมาทางด้านซ้ายค่ะ เข่าตั้งฉากเป๊ะมากเลย ครูผู้สอนนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมรู้จักไหมคะว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ บิดไปตรงกลางค่ะ แล้วก็บิดไปด้านขวานะคะ เวลาบิดลำตัวเนี่ยให้เขมวท้องด้วย หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ มือกดพื้นนะคะ จิกเท้าขวาถอยเท้าซ้ายกลับไปเป็น downward facing dog นะคะ เท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ ให้ปลายเท้าเนี่ยส่งไปด้านหน้าเป็นเลขสิบเอ็ดนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบยืนแบะเท้าออกไปด้านข้างให้ระวังให้ดี เท้าชิดกันค่ะ หายใจเข้าก้าวขาขวามาด้านหน้าอีกครั้งนะคะ ทีนี้ลาล่าเนี่ยจะไม่วางเข่านะคะ เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นก่อนนะคะ แขนขวาตามมาทีหลัง Warrior Two เข่าตั้งฉากนะคะ แขนกางออกให้กว้างเลยค่ะ สูงประมาณไหล่ ตามองไปที่มือด้านหน้านะคะ แขม่วท้องเฟิร์มไว้นะคะ ถ้า Warrior Two เนี่ย สะโพกจะบิดมาด้านข้างนะคะ Reverse Warrior เลยค่ะ มือซ้ายแตะที่ขาด้านหลังเบาๆเท่านั้น ไม่ต้องลงน้ำหนักลงไป เหยียดแขนขวาขึ้นส่งไปด้านหลัง เข่าไม่ได้ขยับนะคะ วาดแขนกลับมาด้านหน้าค่ะ ถอยขากลับไปค่ะ Downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าไปตรงที่ปวดที่เมื่อยนะคะ ยืดหลังนิดหนึ่ง เท้าชิดเหมือนเดิม หายใจเข้ายกขาด้านซ้ายขึ้นมาค่ะ สะโพกไม่ต้องเปิดออกนะคะ สูงเท่าที่ไหว ก้าวมาด้านหน้านะคะ ระหว่างมือเลย วางส้นเท้าลง มือขวาเนี่ยมาก่อน แล้วมือซ้ายวาดตามมาค่ะ Warrior Two นะคะ แขนสูงประมาณไหล่ หันหน้าไปมองที่มือ ปลายนิ้วมือด้านหน้านะคะ เขม่าท้องไว้ค่ะ เข่าตั้งฉากนะคะ สังเกตปลายเท้าลาล่านะคะ ด้านซ้ายส่งไปด้านหน้า ด้านขวาส่งไปด้านข้างเลย Reverse Warrior ค่ะ มือขวาแตะที่หลังเท้าเบาๆนะคะ ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่เข่าไม่ขยับเลยนะคะ เข่าซ้ายยังตั้งฉากอยู่ ส่งแขนซ้ายขึ้นไปชิดใบหู แล้วโน้มไปด้านหลัง วาดแขนกลับมานะคะ แล้วถอยขากลับไปเป็น downward facing dog ค่ะ ท่าสุนัขก้มนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ เพื่อนๆเก่งมากเลย โฟลว์เกือบเสร็จแล้วนะ แล้ววางเข่าลงมาช้าๆ หมอบคลายท่านะคะ Child Pose ค่ะ ท่าเด็ก ถ้าเพื่อนๆเมื่อยปวดตึงที่ไหล่ก็วาดมือไปด้านหลังแล้วหงายฝ่ามือขึ้นมาข้างลำตัวแบบนี้นะคะ เท้าชิดเข่าชิดหรือจะเท้าชิดเข่าแยกออกก็ได้นะคะ เลือกออปชันเอานะคะ ตัวใครตัวเผือกนะคะ เลือกเอาเองเนาะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ เราจบท่ายืนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อท่านั่งกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าขยับตัวขึ้นช้าๆนะคะ ทุกครั้งก็มองที่เสื่อนิดนึงก่อน แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะ ครูบาอาจารย์ลาล่าสอนไว้มานะคะ กราบขอบพระคุณคุณครูหนูด้วยนะคะ ที่ให้ความรู้ดีๆลาล่ามาไว้เนาะ นั่งขัดสมาธินะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่รู้ว่าครูหนูคือใคร ไป Google ดูค่ะ ครูหนูชมชื่น เขาเรียกว่าเป็นแม่ครูโยคะเมืองไทยเลยทีเดียว อ้าว เหยียดขาซ้ายออกไปด้านหน้านะคะ ขาขวาเนี่ยพับมาค่ะ เท้าขวาเนี่ยจะอยู่ที่ต้นขาด้านในของด้านซ้าย จับที่ขาตรงไหนก็ได้ คนไหนมีสตรัป เชือกโยคะ ถ้าไม่มีสตรัปเข็มขัดก็เอามาได้ ผ้าพันคอก็เอามาได้ค่ะ คล้องเท้าไว้แล้วก็กดตัวลงมานะคะ เขม่าท้องไว้ ถ้าเราจะยืดขาหลังงอได้ไม่เป็นไร ถ้าเราจะใช้เชือกก็เราจะยืดหลังด้วย หลังตรงขาเหยียดก็ได้นะคะ เลือกเอา มือซ้ายกดพื้นด้านหลังให้ห่างจากก้นประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ แล้วยกสะโพกขึ้นมานะคะ สังเกตนะคะ จะมีแค่มือเข่าเท้าลาล่าที่วางราบไปนะคะ ยกสะโพกแล้วแอนตัวไปด้านหลังเอาเท่าที่ไหวนะคะ อ่า เราค่อยๆเปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาซ้ายแล้ว ทีนี้พับขาขวาเข้ามา นั่งหลังตรงก่อนนะคะ แล้วค่อยๆนะคะ เราเดินมือไปด้านหน้านะคะ หรือถ้าเอื้อมจับถึงก็ตามสบายเพื่อนๆเลยค่ะ อุปกรณ์มีใช้ให้พร้อมนะคะ จับตรงไหนก็ได้ของขา จับหน้าแข้ง จับเท้า จับเลือกออปชันเอาเลยค่ะ อยากจะเหยียดหลังไม่เหยียดก็ตามใจนะคะ วันนี้ โอ้โห แบบว่าตามสบายเลยค่ะ เอาให้ที่เพื่อนๆแบบว่า <laughs> ทำแล้วแบบมีความสุข เพราะอะไรคะ เดี๋ยวไม่ยอมกลับมาฝึกกับลาล่าอีกไง ใครไม่กด Subscribe เนี่ย แช่งให้บ้านบึ้มด้วยนะ <laughs> ครูโหดมากเลยอะ มีแช่งด้วยค่ะ อ่า ค่อยๆยกหลังขึ้นนะคะ ช้าๆ อ่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้มือนะคะ มือซ้ายค่ะ กดพื้นด้านหลังให้ห่างจากก้นไปประมาณฝ่ามือหนึ่งค่ะ จะมีแค่มือเท้าและเข่านะคะ ที่วางพื้น ยกสะโพกแล้วแอนหลังไปเอาเท่าที่เราสบายพอนะคะ เฟิร์มหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ เวลาแอนหลัง ท่านี้เนี่ย หลังจะยืดหยุ่นดีนะคะ ก้นก็กระชับด้วยนะคะ เพื่อนๆไม่รู้หรอก แต่ลาล่ารู้ เหยียดขาออกไปด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะ นั่งหลังตรงนะคะ เขย่าเขย่าขาก่อน ปรับข้อมือหมุนเข้าออกนิดนึงนะคะ เพราะใช้ข้อมือเยอะท่าเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วค่อยๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เดินมือมาด้านหน้านะคะ คนไหนจับที่เท้าได้จับ จับไม่ได้ไม่เป็นไร ใช้สแตรปได้ มีอุปกรณ์อะไรใช้ให้เป็นนะคะ เขม่าท้องแล้วกดตัวลงมา จะยืดหลังยืดขาอะไรก็เลือกเอา เอาที่เราทำวันเนี้ยแล้วรู้สึกสบายนะคะ ลาล่าเปิด ออปชันกว้างเลย เป็น grand opening นะคะ <laughs> หายใจเข้าเหยียดหลังตรงแล้วก็ปรับหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่งประกบขากันนะคะ เป็นท่าผีเสื้อนะคะ ขยับเข่าขึ้นลงนะคะ ท่านี้ลาล่าทำบ่อยมากเลยนะคะ ข้อต่อสะโพกจะได้ไม่ติดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่นั่งนานๆเมื่อยขาก็ขยับท่าผีเสื้อไว้ ต่อไปนะคะ จบแล้วค่ะ นั่งขัดสมาธินะคะ ไม่ต้องสานเข่ากันก็ได้เนาะ ปรับหลังให้ตรงนิดนึงนะคะ ปล่อยใจให้ว่างๆนะคะ อยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะ พนมมือขึ้นที่กลางอกนะคะ ให้เพื่อนๆนึกถึงสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่มาเสียสละร่างกายฝึกโยคะกับลาล่าวันนี้นะคะ ก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะ นามัสเตค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆไปให้ครูสอนโยคะของเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ย sequence จบลงแล้วค่ะ บอกเลยว่าใครไม่มาฝึกพลาด อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่กด Subscribe ไม่กดไลค์ให้ลาล่าเนี่ย แช่งบ้านบึ้มเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ